สวัสดีครับ พบกับช่องของเรา Freestyle I Don't Care Channel แล้ววันนี้พ่อนัดมาซื้อวัตถุดิบที่บ้าน ทำของกินกัน ไม่รู้ว่ากินอะไร แต่ว่าเราก็ยังจะไม่บอกหรอกว่าคืออะไรของกิน แต่ว่ามาดูว่าตอนเนี้ยพ่อเวียกงานอยู่ ก็อย่างที่บอกตั้งแต่แรกเลยว่า ผู้ชายคนนี้ไม่เคยหยุดพักจริง ๆ นะครับผม <laughs> เชฟใหญ่ไม่เคยหยุดพัก อันนี้ก็มา โอ้ อันนี้ก็พ่อแล้วก็ลุงนะครับผม ตัดต้นไผ่ ไปทำแพไม้ไผ่ดิ คันแทนา เดี๋ยวช่วงซื้อวัตถุดิบนะครับ เราจะมาดูกันอีกทีนึงว่าพ่อจะทำอะไรให้กินวันนี้ แต่ว่าพ่อบอกว่าไม่ต้องซื้ออะไรเข้ามา พ่อจะพาไปซื้อของกินเองวันนี้ครับผม ตอนนี้ยังไม่มีวัตถุดิบทำอะไรกินนะครับ เราก็เลยเจียวไข่กินกันก่อนนะครับผม ว่าหิวข้าว พ่อมาแล้วครับผม พ่อได้หยังมากินนี่พ่อ
กะปอม
กะปอม ไอ้หยังเขาเรียกภาษาอีสานอย่างนั้นนี่
กะปอมนั่นแหละ
ขี้กะปอม ขี้กะปอม ขี้กะปอมนะครับ ก็ได้กะปอมมากิน พ่อจะเฮ็ดหยังกินครับผม
ก้อยกะปอม
ก้อยกะปอมนะครับ โอเค วันนี้เราจะทำก้อยกะปอมกินกัน
เดี๋ยวไปเผาก่อน
เดี๋ยวตอนเผาไฟนะครับ ไปเจอกันตอนเผาไฟเลย ตอนนี้ไฟก็ติดแล้วนะครับ พ่อเริ่มเอากะปอมลงแล้ว ขี้กะปอม หรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือกิ้งก่า เอาเรียบ ทำทีละตัวบ่พ่อ
คือเผาเกล็ดมันออกก่อน
ฮะ
เผาเกล็ดมันออก
อ๋อ อันนี้คือเผาเกล็ด เดี๋ยวดำจะซูมเข้าไปให้ดู ต้องเผาเกล็ดแบบนี้ออกก่อนเนาะ ตัวนี้มันตายแล้ว มันตายแล้วแหละ ตายมาตั้งแต่พ่อถือมาแล้ว เราไม่ได้มาฆ่ามันนะครับ ไม่รู้ว่าพ่อหามาแต่ไสนี่
เด็กหามา
โอ้ <laughs> ซื้อตำเด็กน้อยวะ โอ้ เด็กน้อยแถวนี้หาขี้กะปอมเก่งนะ นี่ ลองดู พ่อก็กลัวลูกหิว รีบมาหาก่อน รีบมาทำกับข้าวให้กินก่อนนะครับผม เพราะตอนนี้ก็อย่างที่เห็นแหละ แกตัดไม้ไผ่อยู่ตอนนี้ แต่ว่ามันเที่ยงแล้ว แกก็เลยมาทำกับข้าวให้กินก่อนเนาะ กะปอม พ่อดูออกบ่ ตัวผู้ตัวเมีย ฮะ
ตัวผู้มันจะคางแดง
แม่นบ่ มันก็แดงเหมือนกันหมดแหละ
ไม่ ไม่แดง ตัวผู้คางไม่แดง
เสร็จแล้วบ่นะ
เดี๋ยวไปล้างน้ำ
อ๋อ อันนี้เสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้เสร็จแล้ว นี่เสร็จแบบนี้นะครับผม เสร็จแบบดำๆ ดำๆ อย่างนี้หน่อย แล้วก็จะเอาไปล้าง พ่อบอกเอาไปล้างน้ำ ได้มากี่ตัวนี่ 10 กว่าตัวนี่ละมั้ง ในถุง ผมคิดว่าน่าจะประมาณ 14 ตัว 15 ตัวนี่แหละ ไม่แน่ใจ ต้องเผาไฟโอ้หอมเลยล่ะ มีกลิ่นเว้ย กินบ่ผู้สาว บ่กินบ่ ฮะ กินอยู่บ่ คุณแม่ คุณแม่กินขี้กระป๋อมบ่ บ้าเธอคุณแม่เล่นโต เดี๋ยวเรามารอดูตอนล้างน้ำกันเลยนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวมันโดยประมาณเนาะก็จะเผาประมาณนี้แล้วก็ออกมาเป็นรูปแบบนี้ เดี๋ยวตอนพ่อล้างน้ำแล้วเราจะมาดูกันอีกรอบนึงตอนนี้พ่อก็เสร็จแล้วนะครับผมย่าง เสร็จแล้วไม่ใช่ย่างอันนี้เป็นการถอดเกล็ด เสร็จแล้วจะเอามาล้างน้ำนะครับผมเดี๋ยวไปดูกัน ตามพ่อไปก่อน ไอ้เลยเด้ มาไหน ไปเบิ้งแล้ว อันล้างขี้กระป๋อมก่อน เดี๋ยวไทยเดี๋ยวเล่าอยู่นี่ตกภาคตกหนาตกหลังอยู่ ถ้าเป็นภาษาอันทาง นครพนมก็จะเป็นเดย์เดย์ ล้างขี้กระป๋อมเดย์เดย์อันนี้อาหารภาคไหนนี่พ่อ
อืม
ฮะ
อืม
อาหารภาคไหนนี่พ่อ
ภาคอีสาน
อีสานเรานี่บ่อีสานแท้ๆหรือว่าอีสานทำอยู่อีสาน
อีสานแท้
อันนี้ก็อาหารอีสานแท้ๆเลยนะครับผมตัวนี้
อีสานภาคเหนือ ภาคกลางไม่รู้กินหรือเปล่า
เนื้อเขากินกันอยู่ไหมพ่ออันนี้
กิน
กินแต่ว่าอีสานส่วนใหญ่อีสานจะกินเยอะกว่าใช่ไหม
อืม
ล้างเสร็จแล้วพ่อจะเอาไปทำอะไรต่อนี่
ย่างไฟ
ย่างให้สุก อ๋อเดี๋ยวตอนนี้ก็คือมาล้างตัวที่เผาเกล็ดออกนะครับผมพอเสร็จแล้วก็จะไป ปิ้ง เอาไปปิ้ง ให้เสร็จนะครับปิ้งให้สุกให้สุกให้สุก
แล้วก็มาสับ
ปิ้งเสร็จแล้วเดี๋ยวพ่อบอกว่าเอามาสับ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 แล้วก็ปรุงเครื่องปรุงเดี๋ยวตอนนั้นเราเข้ามาดูกันอีกทีว่าเครื่องปรุงมีอะไรบ้าง แต่รู้สึกว่าเขาบอกว่าทีเด็ดเลยกระปอมนี่ทีเด็ดเลยล่ะที่นี่ แซ่บหลาย หายากครับฤดูกาลตอนนี้หายากใช่ไหมพ่อ
อืม
มันมีช่วงไหน
ช่วงนี้แหละช่วงเดียว
ช่วงเดียวช่วงนี้แต่หายาก
อืม
เพราะมันไม่ค่อยมีแล้วใช่ไหม
อืมแต่ก่อนเยอะ
แต่ก่อนนี้เดินไปที่ไหนก็เจอกะเลยอ่ะนี่ ซุมือนี้ไปได้ก็บ่พอ
บ่มีละ
ผมมีแต่โชคดีครับโชคดีไปเจอเด็กน้อยวัยรุ่นแถวนี้ เก็บมาให้ มาขายให้ ทีเด็ด เดี๋ยวไปดูตอนย่างกันอีกรอบนึงนะครับผมพ่อบอกว่าเดี๋ยวต้องยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จพ่อบอกว่าอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปมาถ่ายใหม่ก่อนเดี๋ยวต้องเอาขี้ออกด้วยก่อนเอาไปย่างนะครับผมมันต้องมีการเอาขี้ออกด้วยแล้วก็ มาล้างดีๆเลยล่ะต้องล้างอย่างดีเลยครับผมตัวนี้ เอาขี้ออกด้วยนะครับผม แสงมันไม่ค่อยมี เพราะว่าตรงนี้มันเป็นย้อนแสง วิธีการเอาขี้ออกก็ประมาณนี้ แหวกช่องหนึ่งขี้ออกนะครับผมตัวนี้ โอ้มีไข่ด้วยป่ะพ่อนะ ใช่ไข่ไหมขาวๆนะ
ไม่ใช่ น่าจะเป็นไข่หำมัน
ขี้มันก็จะประมาณนี้นะครับขี้ ลำไส้ทุกอย่างก็ประมาณนี้ อันนี้คือเสร็จแล้วใช่ไหมพ่อนี่
เสร็จแล้ว
ไม่ได้ดึงหนังดึงเกล็ดออกใช่ไหมพ่อ นี่ถ้าเสร็จโดยเสร็จประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผม
เกล็ดออกไปแล้วลูกออกไปแล้ว
นี่ เกล็ดออกแล้วพอลูกออกหมดแล้วแล้วก็ เอาขี้ออกอ่ะก็จะเหลือแค่นี้ ทีนี้เราจะเอาไปย่าง เนี่ยหนังมันหลุดออกแล้วนี่พ่อ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรใช่ไหมดึงออกก็ได้หรือว่าเก็บไว้ก็ได้เดี๋ยว
ไม่ต้องดึงอ่ะ
หนังมันก็แซ่บโอ้หนังมันเก็บไว้นะครับมันแซ่บที่อยู่ที่หนังดิ
เอาอย่างนี้
เสร็จโดยประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนย่างกันเลยดีกว่า เมื่อกี้นี้ว่าจะพาไปดูกันตอนย่างแต่ว่าพ่อบอกว่ามันยังไม่เสร็จต้องมาถอดขี้ออกก่อน นี่โดยประมาณ กี่ตัวนี่พ่อ
ประมาณ10 กว่าตัว
14เมื่อกี้นี้แอบนับได้14ตัวทายเกือบถูกครับผม อ๋อพ่อมีไม้หนีบด้วย
พูดเลย
พัง แล้วพ่อ <laughs> พ่อจะไปเอาไม้หนีบอย่างนี้ตีจนพังแล้ว นี่ดูมาดูกันว่านี่พ่อแกทำเสร็จแล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้ถอดไส้ถอดอะไรออกมาแล้ว ประมาณนี้เลยพังแล้วเรียบร้อยดีครับผม
ไม่ลงมันเปื้อน
คนฟิตเด้
ตีนไม่ต้องเสิร์ฟมา
เดี๋ยวมันรอย่าง ดู ตอนนี้กำลัง วางแผนการเอาขี้กระปอมลง นี่ ได้เวลาแล้วได้เวลาเป็นทางการนะครับผมเอาขี้กระปอมลงแล้ว อันนี้เอามาปิ้งนะครับผมปิ้งสุก ปิ้งสุกจะได้เอามาสับก้อย สับลาบ ถ้าก้อยมันดิบเนาะอันนี้ปิ้งสุกแล้วก็ลาบ ควันเข้าตาครับผมโอ้แสบเนี่ยเหนียวเหนียวฮอนพอม โอ้ได้ถ้วยใหญ่ไหมนี่พ่อ
ได้อยู่
ใหญ่อยู่บ่ ธรรมดาเขากินกันกี่ตัวนี่
ประมาณนี้แหละ
แล้วแต่หาได้บ่ เชฟนะครับสูตรเชฟลิต อันนี้เป็นสูตรหรือเปล่าหรือว่าเขาก็ทำกินกันทั่วไปแบบนี้หรือว่าเป็นสูตรพ่อเองหรือว่าเขาทำทั่วไปนี่
ทั่วไป
ทั่วไปกินกันแต่ว่า ไม่ค่อยเห็นคนทำ ผมก็ไม่เคยกิน เอาตรงๆเลย แต่มันก็ต้องลองครับผมมีอะไรก็ต้องลอง ไม่ลองไม่รู้ รู้แค่ว่า ต้องรอให้สุก ปิ้งสักพักหนึ่งนะครับผมให้หอมตอนนี้กลิ่นหอมเริ่มมาแล้ว จะต้องถามแกดูว่ารสชาติมันจะเหมือน ตุ๊กแกไหม นะครับ แกเคยกินไหมก็ไม่รู้ ตอนนี้แกเดินไปล้างของอยู่นู่นเลย เดินไปล้างของ เดี๋ยวลองถามแกดูว่าแกเคยกินตุ๊กแกไหมนะครับผม ตัวนี้ แต่ถ้าถามถึงผม ผมไม่เคยกินอะไรเลย อาหารอีสาน ก็ส้มตำลาบธรรมดา แต่ไม่ถ้าเป็นแบบนี้แปลกๆอย่างนี้ไม่เคย พ่อเนื้อมันคือเนื้อรสชาติคืออะไรนี่ คือรสชาติเนื้ออะไรนี่ เหมือนไก่ปะ เหมือนตุ๊กแกไหม พ่อเคยกินอยู่บ่ อ๋อ มันจะคล้ายเนื้อตุ๊กแก ซึ่งเนื้อตุ๊กแกผมก็ไม่เคยกินอ่ะว่ามันเป็นยังไง โอเค ตอนนี้แสบตามากเลยครับ แล้วก็ร้อนด้วย เดี๋ยว เรามารอดูกันตอน ปิ้งสุกแล้วก็สับเนาะ เพราะว่าตอนนี้พ่อแกไปเตรียมวัตถุดิบอยู่ เรามารอดูกันทีเดียวเลยว่าจะใส่อะไรบ้าง ใส่วัตถุดิบอะไรบ้าง แล้วก็สับแล้วจะมารูปแบบไหน เพราะว่าตอนนี้ผมไม่ไหวแล้ว ร้อนมากเลย แล้วก็แสบตาด้วย
ก็ว่าจะสับนาน
ขายวัตถุดิบแล้วเหรอ
ยัง
เดี๋ยวยกออกไปข้างนอกหมด
มาแอบถ่ายตอนสับเฉยๆเห็นไหม ไม่ได้แอบถ่ายเลย ย้อนมีคนมาถาม ไม่ได้แอบแล้วครับผม คงต้องถ่ายกันจริงๆจริงๆจังๆเลย แต่จะให้ดูว่าสับประมาณไหนเฉยๆแหละ แล้วค่อยมาดูตอนเสร็จทีเดียวว่าสับแล้วจะออกมาเป็นยังไงนะครับผม นี่ครับ สับก็ยังซอยซาป่ะพ่อ เหรอ
ทุบสับเลย
ซูมเข้าไปดูให้ เดี๋ยวเราไปดูซูมกันชัด ผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน ผมก็ไม่เคยกิน มาซูมดูหน่อย เดี๋ยวไฟมันแตก อ๋อ นึกว่าจะสับทีเดียวหมด สับทีละ นิดนะครับผม ทุบก่อน ทุบแล้วก็สับ เป็น
เอาแค่ลูกเดียวใช่ไหมคะ
น่าจะเดียวพอ
ตอนนี้หา เขาบอกว่าเป็นอาหารที่หากินยาก เพราะว่ารู้สึกว่าตอนเนี้ย ชาวบ้านเดินผ่านมาเขาก็ถามว่าได้กินอาหารสูง อาหารสูงก็คือ กิ้งก่ามันอยู่บนต้นไม้เนาะ ขี้กะปอมมันอยู่บนต้นไม้ เอามาได้เป็นอาหารสูง ซึ่งเดี๋ยวนี้มันหายาก ไม่ค่อยมีแล้ว ทุกวันนี้ แพงนะครับ ราคาค่อนข้างจะแพงเลยแหละ กิ้งก่าถ้าสมมุติเราไปหาซื้อตามท้องตลาด ราคาน่าจะสูง แต่นี่เป็นเด็กน้อยไทบ้านหามาก็เลยได้ราคาที่พอเหมาะพอเจาะแหละ ให้ค่าขนมเด็กๆไป คุณพ่อบอกว่าให้ค่าขนมเด็กๆไปกินนะครับผม แลกกับตัววัตถุดิบเรา ไม่ได้หากินง่ายๆทุกวันนี้ เพราะว่า ไม่เหมือนแต่ก่อน แต่ก่อนจะเยอะ เพราะว่าต้นไม้เยอะ เดี๋ยวนี้ต้นไม้น้อย ไม่ค่อยมี เดี๋ยวเรามาดูกันตอนสับเสร็จทีเดียวเลย เตรียมวัตถุดิบทุกอย่างพร้อมนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง แล้วเราจะไปดูกันทีเดียวเลย
ไม่ได้
ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ วัตถุดิบของพ่อก็จะมี ขี้กะปอม ก็คือกิ้งก่าที่ซอยมาแล้ว แต่ว่าตัวนี้พ่อใส่มะม่วง
มันซอย
มีมะม่วงที่พ่อใส่เข้ามาแล้ว นะครับผมก็คือแกสับมะม่วงเข้ามาด้วย แล้วก็วัตถุดิบก็จะมีอะไรบ้าง
เคยกินแบบ
ต้นหอมผักชี
บ่เคยกิน ก็บ่เคยกิน
ต้นหอมผักชีใบสะระแหน่ นะครับผมซอยให้ละเอียดเลยตัวนี้ซอยให้ละเอียด แล้วก็จะมีอะไรปลาร้าพริกป่น อันนี้อะไรผงนัวผงแซ่บน้ำปลา แล้วก็อันนี้อะไรเนาะที่เด็ดเลย
อย่าพาน้องตากแดดเลยเด้อ
เดี๋ยวดูกันว่าอะไร
น้องเป็นขี้มูก มันรับมาสิเด้อ
อ๋อข้าวคั่วครับผม นี่ก็จะมีโดยประมาณนี้นะครับ ของ
น้องนิว
วัตถุดิบของเรา แล้วพ่อทำไงต่อครับ
เดี๋ยวปรุงคราวนี้
ทีนี้พ่อจะปรุงรส เดี๋ยวเรามาดูตอนพ่อปรุงรสกันข้าวคั่วกันเลย
ใส่
ข้าวคั่วก็จะใส่โดยประมาณนี้นะครับผม
สายสะพาย
เดี๋ยวเราซูมเข้าไปดู
สายแล้ว
นะครับผมใส่ข้าวคั่วเข้าไป ก็พริกป่นนะครับผม
มันไปโลแล้วจังอาบน้ำให้มัน
นิดนึง พริกป่นนิดนึงนะครับผม
ป้าน้องป้าน้องย่างไอ้ เลยตัดน้องเด้อ
<laughs> เชฟโดนแซวเชฟโดนแซวปันหลอ อันนี้ใส่
เมฆน้องเด้อน้อง
ก็แล้วแต่ว่าชอบเผ็ดนะครับถ้าเผ็ดก็ใส่เยอะถ้าไม่ชอบเผ็ดก็ใส่น้อย แล้วก็จะมีอะไรอีกผงนัวผงชูรสนะครับผม
ด่า
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย แล้วแต่มัก แล้วก็น้ำปลานะครับผมตัวนี้
เอา
น้ำปลาเข้าไปด้วยเลยน้ำปลาเข้าไป
อย่า
น้ำปลาแล้วก็ปลาร้านิดหน่อย
ให้มันเศร้าเป็นเดือน2 เดือน
ปลาร้า ปลาร้าไม่เยอะ หรือว่าเยอะ ก็แล้วแต่ชอบแล้วแต่คนชอบ
เขาก็เห็นสิ
ว่าจะแบบไหนนะครับผมแล้วก็ผักที่ผมบอกเลยต้นหอมผักชีใบสะระแหน่นะครับผมใบหอมเปรย์ แล้วก็คนให้เข้ากัน พ่อก็จะคน ก็แค่นี้ใช่ไหมพ่อขอทำเป็นแค่นี้เนาะ นี่ตอนนี้ก็คนให้เข้ากันมาเราดูตอนกินนะครับว่าโอเคไหมแซ่บบอ เสร็จแล้วนะครับก็จะมาชิมกันว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับวันนี้คนกินเยอะเลย แม่เป็นยังไงแม่ แซ่บบ่ ชูนิ้วโป้งดูแซ่บอย่างนี้เลย <laughs> เดี๋ยวเราไปดูว่ากิน หากินยากนะแม่ทุกมือนี่
โอ้ยหากินยาก
โอ้ยมันธรรมดามากไหมพ่อ
กินอยู่กินน้ำก่อน
มาเข้ากล้องเด้อ
พ่อเป็นไงครับพ่อ สุดยอดโอเคโดยประมาณนี้นะครับเนาะเขาก็จะแบ่งกันกินโดยประมาณนี้ก็อย่างที่บอกแหละทำครั้งทีเดียวกินหมดหมู่บ้าน แต่ว่ารอบนี้ได้เยอะหน่อยนะครับผมโอเคขอบคุณมากครับที่รับชม